สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยกัน ว่าในภาษาจีนนะคะ จะมีคำศัพท์อะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคำว่าไม่สบายก็คือปู้ชูฝู ปู้ชูฝูก็คือไม่สบายนะคะ ต่อมาฉันไม่สบาย我不舒服我不舒服นะคะ ต่อมาถ้าเราจะบอกว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายล่ะก็คือ我觉得不太舒服我觉得不太舒服คำว่า觉得แปลว่ารู้สึกนะคะ不太ก็คือไม่ค่อยนี่เอง ส่วนคำว่าชูฝูก็คือสบายนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการเรียงประโยคเหมือนกับในภาษาไทยเราเลยนะคะ我觉得不太舒服ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย คำว่าป่วยเราจะเรียกว่า生病生病ต่อมาถ้าเราจะบอกว่าฉันป่วยนะคะ我生病了我生病了คำว่าเลอแปลว่าแล้วนะคะ อาจจะแปลประโยคนี้ว่าฉันป่วยแล้วก็ได้นะคะ ต่อมาถ้าเราจะบอกว่าเป็นหวัดก็คือการเมา การเมา ต่อมาถ้าเป็นไข้หวัด หลิวการ หลิวการ ต่อมาถ้าเป็นไข้หรือว่าตัวร้อนก็คือฟาชาว ฟาชาว ต่อมาถ้ามีอาการไอก็คือเขอโช เขอโช ต่อมาถ้ารู้สึกเจ็บคอก็คือ เยียนโหทง เยียนโหทงก็คืออาการเจ็บคอนะคะ ต่อมาปวดหัว โถถึง โถถึง ต่อมาปวดท้อง ตู้จืดเถิง ตู้จืดเถิง ท้องเสีย ลาตู้จืด ลาตู้จืด ต่อมาปวดหลัง เป้ยถึง เป้ยถึง ปวดฟัน หยาถึง หยาถึง เวียนหัว โถวิน โถวิน ปวดแขน โฉปี้ถึง โฉปี้ถึง ปวดขา ถุยถึง ถุยถึง หากเพื่อนๆหรือน้องๆนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย